อะดู ดูดูดู
อืม
ไอ้หกหกสาม
หาสี่เอียว
หาสีเอียวเดียวทิพตัว
อืมหาชีอะตอนนี้เราจะเสียเงินได้นี่กูเตือเผยเผยเผยไป
หกสามเท่าไหร่
หกใบ
หกไปเนาะ
อุ้มดำดีกว่าอันนี้
ไหนโอ้ต่ำเต็งต่ำเดี๋ยวเอามานี่ดีกว่าข่อยบ่อยากลบมาก อยู่เอียวเดียวเลย เต็งหาเอามาเต็งต่ำเลย
คือบ่เต็งเอียว
เต็งเฮ็ดหยังเอียวลงตดต่ำเอียวนะเอาเปิด
เป็ดเป็ดเป็ดถ้าบ่ห้าห้าห้าสามสามสามไปซะละ
หกมาก่อนแล้ว
โอ้หกจะเป็นหลายดอกเนาะ
หกสองดอกมัน
นั่น
งึดหลาย
โอ้
หกสองหกสามบาทดิ
อุ้ย
หกหมื่นหนึ่งบ่
บ่ห้าห้าห้ากับสามสามสาม
มันสองหมื่นบ่
สองหมื่น
เต็งเอียงก็บ่หั่นน่ะ
เอาเต็งห้า
เต็งหาเนาะบ่หั่นเนาะ
สองหมื่น
โอ้ข่อยมักหาอยู่ก็ได้
ไปที่สองอีกสองหมื่นหกสองดอกเอ้ยขาดทุนจ่อย
หนึ่งหมื่น
ให้อยู่ที่หก
เจ๊
สองหมื่น
อันตรายไงเด้
อืม
สามหมื่นสี่หมื่นไป
ไป
นะ
สุดไหนคือได้เสียเงิน
เออมันมันมัน
ทำโปรโมชั่นให้
อืม
เห็นไหม
ถามเอาไหมเด้อ
อะไรหำอะไรเขาวางตั้งนานเลย
ตัวตัวใดจากเท่าไหร่
สิบใบไปเลยนะ จะมักแห้งบ่มักแห้งใส่ยี่สิบใบไปเลย
มาแห้งแล้วเนาะ
ยังฮะ
เออ
หกสี่
จะมาแห้งใส่ไปเลยสี่สิบใบฉันจะไม่เอา
หกสาม หกสาม
หกใบอืม
หกไปเด้อ
ยี่สิบใบก็เสียแสนหนึ่งฉันก็เคยเสียมาแล้วเงินแสนไม่กลัวหรอก
เต็งหามาเต็งสี่เต็งหกมาเต็งสี่
อ้าวสี่สองหกนับ
อืม
ไป
สิบห้าสิบห้าใบ
อืมเจ๋ยเซ็ตข่อยติบบัดตัวเนี่ยเจ้า นี่
เปิดเอา
ข่อยว่ามีซีตัวหนึ่งเท่านั้น
ไป ตอนยังไม่เปิดเธอตื่นเต้น
ใช่แล้ว จะมีกี่เม็ดแค่นั้นแหละ
พอเปิดมาได้ก็เธอก็ยังเงียบ
เตรียมตัวจ่ายนะเจ๊
เสียใจ
โอ
สาม้
สามมาสองเม็ดเลยตาเนี่ย
เดี๋ยวมาบัด
นี่หายเอ้ย
เหลือตัวหนึ่งอ้าวเหลือตัวหนึ่ง
เอาอะยังมีสี่อีกหางเอ๊ะ
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง รอดไปเว้ย รอดเว้ย
มาตายมันยังเอียวนี่โอ้สี่มาให้ยังนี่
รอดเว้ย เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
บอกให้มาเอียว
ห้ามกดรีโมทห้ามกดหกขึ้นนะ เหลือตัวหนึ่งเต็งซี่เต็งหาบ่มีนะจ๊ะ กิน
สี่
เต็งหกเต็งห้าตอนนั้น
เออเต็งหกเต็งห้า
หก
หกหมื่นหกหมื่นนะจ๊ะ
เป็นแสนหนึ่งแสนสอง
ทั้งหมดมีเท่าไหร่สิบเท่าไหร่
ที่มาไป
สิบเมตรสิบห้า
สิบห้าใบเนาะสิบห้าเอ้าค่อยเอาขึ้นแค่นี้ล่ะ ที่เหลือจะเอาสิบห้า
แสนสองรวมหมด
หกหมื่นกับสิบห้าใบมันได้เท่าไหร่สี่หมื่น
สิบห้าใบก็หกหมื่น
หกหมื่น
หกหมื่นก็หกหมื่นก็เป็นแสนสอง
หกหมื่นเจ้าเอาไปหกหกหมื่นทั้งหมด
เท่าไรเราเนี่ยเจ๊สองหมื่นป่ะสาม
เจ้าเอาไปหกหมื่น
สี่ห้าหกโอเค
ของข่อยของข่อยมาให้ข่อยอีกหกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
เรามีคนเดียวบ่ได้เด้อหมู่น่ะ
เออสิได้ไหมนึกว่าแต่สิบ่เหลือว้ามา
คือว่าสิเอียมา
เอ็มสามสามสามเนาะ
เห็นสามสองเม็ดแล้ว
คือว่ามาว่ะ
หกสามเดียว
หนังเก่งลำหมึก
ไม่อย่างเราเก่งแรง
เอ้าเก่งแรงกับหกห้าห้าหกหกห้า
อืม
ติงห้า
หกสูง
เฮ้ย ตอนนั้นมันออกสามสามเอียวนี่วะ
บ่
บอหรอกเต็งหานะมันนี่ห้องคอยอะตัวเต็งหามาเต็งสามตัวต่ำสามออกสามสามเอียวเก่งดัง
ห้าสี่เอียว
มาเต็งหามากลางหาต่ำ
อืม
เจอยู่เอียวเดียว
อืม
เปิด น่ะเห็นบ่ข่อยบอกวันสาม
ขาดหก
อันนี้อยู่เดียวเดียว
เออบ่ถือหรอก กินไปโลดอันนี้กินแล้วนี่เต็งหาบ่มี
กินโดด กินโดดสองสามสี่
สบาย
เสียเหมือนเดิม
ดีนะที่ไว้ตัวทัน
หนึ่งสอง
แล้วอีหกมันปิ้นขึ้นหน่อยเนี่ยทางนี้หมดเลยเนี่ยสามตัวเลยหกอ่ะ
ดีนะที่ไว้ตัวทัน
อืม
สบายใจ
นี่นามันเนาะมาตอน
ใส่เดี๋ยวใส่เด้อเด้อบัดนี้
เป็น
ตัวเลย
แปดหมื่น
ใส่เดี๋ยวใส่เด้อเด้อบัดนี้
ไม่
อืม
สิว่าว่าจังซี่ก็ก็เสียเปรียบตัว
อะไรเปิดดิดิ
เออจังสันกับคนอยากกับบ่มีสิทธิ์อยากตัวสั่นกับบางสันใส่แล้วใส่เลยแปดหมื่นทั้งหมดใส่แล้วใส่เลยว่าซั่น <laughs> ซั่นบ่อยากห้ามอยากเด้อซั่นน่ะ
หามยากของตัวเอง
บ่ได้สองหมื่นสามสี่ห้าอีกสามหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบ
หกเจ็ด
แปด
แปด
สองสามสี่
มึงเนี่ย
อืมอยู่ข้างหน้าก็หกเบิด
ข้างหน้าก็หกเบิด
เต็งหกนั่นแหล้วเจ้าเขย่าค่อย ไปใช้กันบ่รอด
อืม
อืมบ่รอดก็ให้มันรู้ไป
นี่ แบบนี้แหละ มาแล้ว ตาเนี่ย ออกตัวเก้าอีกสามสามสี่
อ๋อสิบใบ
ทำสามเอียวอ่ะ
โอ้ เป็นแต่มีหกเหรอ
มันไม่มาสามสามเอียว
เอาวันนี้
ห้ามยักษ์ของเจ้าของดิ
อืม
สลับเป็นห้าห้าสาม
โดนแล้ววะ
ห้าสามห้าสองห้าสอง อืมสามเอียวเท่าไหร่
สามใบ
สามใบ
สิครับ สมคิดสมใจแล้ว
นี่ยากของเจ้าของเจ๊ใบยากของเจ้าของ
อืม
สิบใบสิสี่หก
อันเต็งต่ำเนาะ
อืม
ถือได้แล้ว
อันนี้เต็งสาม
เต็งต่ำเต็งสามไปมักทั้งสูง
เปิด
อันนั้นเท่าไหร่นะเอามานะขายหกอยู่บ่
สิบใบ
สิบใบ
แม่น
ยากกะยากเขาบอกเรียนซื่อๆดอก
โอ้ สิบใบบ่
เจ๊ร้อยใส่สิบใบ
ยาก
สิบ
แล้วว่ะ
ของเจ้าของก็ได้เขาไม่ใส่ปัญหา
ของเจ้าของเจ้าเท่าไหร่
สิบใบ
เขาบอกว่าหยอกเขาแย่เพลงซื่อๆยากโดดยากของตัวเองก็ยากไปเด้
สิบใบ อืมห้าสามสองเปิด
หกจักตัว
หกตัวหนึ่ง
หกตัวเดียว
เต็งต่ำ
เรียบร้อยบ่มีซ้ำกันกิน
ห้าสามสองโอ้
เต็งหกหมื่นหนึ่ง
เรียบร้อย
หมื่นหนึ่ง
ตายก็จะงัดทั้งขังบ่เฮ็ดแต่งยังอยู่บ่ฮะ
ขาด
เสียใจ
เสียเท่าไหร่บ่
เต็งต่ำสองหมื่น
ข้อยเสียแค่สี่หมื่นเด้
อืมสี่หมื่นนั่น
หนึ่งหมื่นสองหมื่น
อ่ะเต็งต่ำโอ้ยเต็งหกกันหรอก
เตียงหก
สามหมื่นสี่หมื่นมีมีต่ำสองมีบ่
โอเค บ่มีมีแต่ต่ำสาม
มีเนาะ
เสร็จยัง
ไปเดียวเจ๊
ไป
มาขาสามสองก็มาออกหกสองเอียวะ
ไปเลยนะ
อือฮึ
โอ้มากอกมันดัง
ที่ทุกอีก
เต็งสาม
สูงหกหกสูงอ้าวเอาบ่หกสูง
เดี๋ยวอะไรบางอย่างเดี๋ยว
เอาไปบ่ได้ที่
เอามามา
เด็กก็ยาก
อยู่ต่ำสี่
เอา
เท่าไหร่นี่
สิบใบ
สิบใบหาต่ำเอ้ยหาเอียวเนาะนะ
อืม
สี่เอียวมาเท่าไหร่
สามใบ
หามากักสี่ต่ำอือ
อืม
สาม
เปิดติเดี๋ยวกักดิ
อืม
เปิด
คามหลุดสามค่าออกค่ะ
มีดอกซีซีเสือก
ค่าออกหาซีเอียวกับสิบ่เสีย
อืม
ๆคันบ่หกหากับผู้ใดสองอย่างไปซั่นล่ะ
หก
น่าหกมาแล้ว
เอียว
ห้า
อือฮึ
อืม
หกกับหาอยู่ก้น
นั่น
โอ้
วันทูพอ
ว่า
ก็ยังบอกแกแล้ว
หกกับหาอยู่ก้นเนาะ
โอ้ย
อ่า
บอกว่าเอียว
หาว่ามีเอ้าหกอยู่ก้นหาอยู่ก้นแม่น
ยังบอกอยู่
สี่กดว่า
ก็ถือตัวสี่อยู่ก้นพร้อมสี่หาหกอยู่ก้นเนาะ
มันบ่มีหกออกมาหาสองเดียว
ดีได้เบิดว่านั่นได้ว่าสี่มาหกมาล่ะ
เออ เสียดคอย น่านมาสั่นน้ำคนกันเลย
บอกว่าเอียวเราลองเอียว
อืม
อย่าให้เราเปิดแล้วกี่ตัว
หกหมื่นจ้า
ตัวดีใจเนาะ
อืมเปิดขี่ตัว
อืม
เอาคอยว่าหกโยก้นก็ถือว่าล่ะหาโยก้นหาโยข้างล่างเนาะหกโยข้างล่างสี่หาหกโยข้างล่างอะไงขึ้นมากับแม่นเบิดเลย
เขา
นั่นคือพอ
เจ็ดแปดเก้าสิบสี่
งาบงาบงาบ
ห้า
งาบงาบ
เจ็ดแปดเก้าสิบหก
โอเค ขอบคุณนะเจ๊คนสวย
ใครเอาดีๆเจ๊
อืมนี่หกสองเอียว
อือหือ
แต่
จะเข้าเลยแล้ว
เต็งหกเต็งหกเต็งเอียว
เดี๋ยวมันจะเหมาะก่อนตอนนี้
หกเอียวหกสองอืมตัวหกสองใช่ไหมเดี๋ยวกักสามตำบ่
อืม
สามตำมาสู่หกเอียวเลย
กี่แรกเคยลงอย่างตัวยังไปนะต้องสามติงสามเออกักกักสามตำมันบอกค่ะลงที่แรกนี่ยังจะเอาไปใส่
อืม เอ้ยนี่บ่
อืม
ตัวอะไรของแก้ว
นี่อันไหนก็แม่นเขาอยากไปอืม
นี่บ่ เต็งสามข่อยมาเต็งเอียว
อืมแล้วเขาอยากเต่งหก
อันนี้เต็งหกเด้นี่ อันนี้อยู่เต็งหกเด้
เต่งหกมากักสามตำแม่นปะ
อืมสามตำมาสู่หกเดียวเดี๋ยวหกสองเอียวกันมันหลุดเอียวมันก็อยู่ต่ำเลยเท่าไหร่เนี่ยหมื่นหนึ่งเนาะ
อืม
ไป เปิดโมหกกับเอียวละอ่าโดนตำซีดีกว่า
เรียบร้อย โอ้ยมานอนกองกันอยู่นี่
ตามตาม
โดนตำซีดีกว่าหกเอียวขึ้นมา
เดี๋ยวตาม
ถึงแบบนะเต่งสามกักสามตำ
อืม
อืม
แต่เกี่ยวก็เป็นบาดนี้
นี่เต็งสามเนี่ย เอาไปให้เพื่อนอันนี้กักสามตำ นี่หมื่นหนึ่งนี่สองหมื่นเดี๋ยวค่อยซ่อมให้อีกสามหมื่นเด้อ
อืม
อ่ะไปซ่อมอีกสามหมื่นไอ้เต็งเอี้ยวนี่จะเอาไปด้วยเด้อเต็งสาม
อืม
โอ้เจ๋รวยเด้อตอนนี้เนาะ
อืม
ถือเบิดเนาะ
เด็กเดือด
เนี่ยตั้มเอี้ยวข่อยหายไปใส่วะ
นี่ดิ
เอามาติละ
สิบสามใบ
สิบสามใบ เดี๋ยวสิบสามใบเดี๋ยวค่อยซ่อมให้อีก มันอยู่ต่ำสี่
อืม
อ่ะ
สิบสามเป็นสิบสามเป็นสามหมื่นเก้าอันนี้สามหมื่นเก้าสามหมื่นเก้า
อันนี้สองมือแม่นบ่เจ๊
อืม
สามหมื่นเก้าสามหมื่นเก้าอันนี้
ตอบมาอีกสักสามหมื่นเก้าบาท
สี่หมื่นเดี๋ยว ทั้งหมดมันเท่าไหร่สี่สี่สามสิบสอง
สี่ห้ายี่สิบ
หมื่นหนึ่งก็ได้หาหมื่นอ่ะเนาะ
กระจายไปที่ละแพ้ที่ไหลบ่ถือก็ดี
หมื่นหนึ่งได้หาหมื่นหมื่นหนึ่งได้หาหมื่นสาม
สามหมื่น
สามพันสามสี่สิบสอง
หกหมื่น
ได้หกหมื่นสองทั้งหมดหกหมื่นสองหกหมื่นสองจ่ายไปแล้วสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า อืม
สี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่นหนึ่งสองอ่ะหกหมื่นสองครบ
ตัวกักตัวเต็งจะระบบเต็งสามให้เดินบ่เต็งเอียว
เหลือเหลือเหลือตัวกากนี่สามหมื่น
เนี่ยกักกักสามตำ
ตัวนั้นหายไปแล้ว
เออ
เต็งสามอ่ะข่อยมาเต็งเอี้ยวเจ้าก็เอาไปเลยเด้ก็เหลือสอมสามหมื่นก็ยังวะหนึ่งสองสามสี่ตัวทุนขึ้นให้แล้วงั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นสองหมื่นครบตามอืมบ่หกกับเอียวอีกแล้ว
อ่าเนี่ยอ่าอ่าหกห้า
แต่สี่อยู่แต่
อืมสี่หก
อืม
สองใบเนาะ
อืมอ่ะหกใบก็ได้
ห่วย
ห้าหมื่น
ติงสี่อีกคือเก่าสี่ต่ำต่ำสองเท่าไหร่นี่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
อืม
หาสี่สองเปิด
หกเดียวสาม
หุย
ขอโทษด้วยค่ะ
กักสองตำ
ให้ฉันกินมั่ง
เออ
ให้ฉันกินมั่ง
หกกับเอียวของข่อยมาแม่เต็มเต็มๆเลย
เคยเรียนสองเอียวสามหมื่น
กักทั้งหมดจากไปหนึ่ง
ห้าหมื่น
หนึ่งหมื่น
อืมเรียกถึงสองก็ไปได้
สองหมื่น
ไปตีหกอยู่บ่นะ
เดี๋ยวติงหาแล้วด้วย
สามหมื่น
ไปตีห้า
สี่หมื่นห้าหมื่น
ดูดูดู
มีคนมีคนลงถือว่า
อืม
จ่ายแต่ตัวนี้แล้วเนาะกักเนาะหันเนาะ
อืม
อืมยังบ่ได้
อุ้ย เขย่าจังเลยเนาะ
เดี๋ยวมันจะไปเนาะเขาจะหาเงินคือ มันจะเพื่อความบันเทิงนะเขาจะหาเงิน
อื้อติงหกคนลูกพยังลูกหก
เอกสามเนาะ
ไป
ยาวได้มันถีบได้หลวมอยู่ หกสามให้แน่
หกสูงห้าสี่ที่แรกข่อยเอาเอียงก็
เต็งสี่
เต็งสี่เต็งสี่
สี่ร้อยหกสิบเอ็ด
สองหมื่นแม่นบองหันเต็งสามอยู่หกสี่หกสามหน่อยเนาะ
หกสามสามสองหนึ่งทุกสามพัน
สี่ไป เปิด
อื
อ๋อ
ม
เอา
อี
เอาละหกมาแล้วหกสูง
เพิ่นว่าขอยยาไปจ้ะ
ซื้อของเนี่ย
โอ้เดี๋ยวทีนี้
เนี่ยเปิดแล้วตัว
ฮึมันบ่จ่ายแต่เงินเลยเหรอ
มันแม่นดิ
จะเป็นว่าปิดปิดไฟ
กิน
ลืม
กิน
อันนี้ที่ใจ
ขอยปิดไฟขอยอยากเขามองเห็นแต่รอนอนห้างเปิดไฟอยากเขาว่า
หก
เก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แสนหนึ่งพอดี
โอ้
เก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่อันนี้หกสูง
หกสูงเหลือเต็งหก
สองสามสี่ห้าหก
เอ้า ข่อยมาจากหาสี่นี่หวะ
เก้ายี่สิบ
เดี๋ยวตีขึ้นหน่อย มันออกหาหาหกเนาะเนาะ
อืม
อ๋อ
มันสองหมื่นเนาะเนาะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นเสียหกหมื่นก็ซ้ำข่อยได้แค่สี่หมื่นแต่สั่น
บ่อันนั้นขอยใจหกอันนั้นขอยใจหกสูง
เดี๋ยว เดี๋ยว อ่าเต็ง
เจ้ายักษ์ของข่อยไปก่อนสองหมื่นอยู่นี่มันเป็นสี่หมื่นของเจ้าลงทุนนำ
อ๋อสี่หมื่นสี่หมื่นข่อยได้แปดหมื่นแปดหมื่นเสียหกหมื่นสอบมาอีกแค่สองหมื่นสอบมาอีกแค่สองหมื่น
เก้ายี่สิบครบอ่ะ
สอบมาอีกแค่สองหมื่น.